ทำยังไงนะคุยเลยคุยเพราะ
เป็นเป็นร้านทองนั่นแหละ
คุยกันได้คุยอย่างยาก
ตัวนี้ได้มาเจ็ดโลครึ่ง
แล้วพี่ไปดูสาย
ดูตัวครับ
มึงจะซูมมา
ดูหัวครับ ใหญ่ไปเลยเลย
ที่ชอบแต่เนี่ยดูนี่สูงไปสิบสิบปีแล้วเนี่ยนี่ใส่ได้อย่างนี้เลยเออตั้งนานแล้วเก็บมาใส่เล่นเฉยๆเก็บมาใส่เล่นเฉยๆตั้งนานแล้วเป็นเป็นเป็นสิบปีน่ะเก็บใส่กล่องไว้แล้วก็มาใส่เล่น
แม่งเป็นสองอันเลยเมื่อกี้
ไม่สอง
อ่ะ
มันตัดได้
ทีแรกวิธีแรก
ตัดนี้เลยเหรอลุงเคย
ครับ
ยายาจับหัวไว้
โอ้โห
จับหัวไว้เร็ว จับหัวปลาไว้ดิ
แย่เหมือนมืออาชีพ เนื้อหายหมดแล้ว
ยืนเนื้อก็เยอะแล้วเนื้อ อันนี้ก็ไปต้มเนาะ ได้หมดเลย น้องตะไฟกูยังดี
ขยันไหมล่ะ ขยันกันขยันกันแรงหมดเลย
กูเป็นแขกนะเนี่ย กูเพิ่งมาจากกรุงเทพ โอ้ยทำแบบง่ายๆเนาะบีเนาะ
เนี่ยนะ
แบบมีซะเนาะ
ง่าย
จะไม่ละสิ
นี่พูดง่ายฟังง่าย ไม่อยากอะไร พูดปุ๊บทำปั๊บ จะไม่ยาก
บ่นอะไรบ่นบ่นอะไรกี้
ยาปรุงทิ้งเลย
โอ้โห บ้าป่ะ ไม่ทิ้งสักอย่าง
กลางก็เก็บไว้เหรอ
ต้มย
ของกลางนั่นมัน
พูดเองชงเองเว้ย ของจ้าง โครงนี่ก็ต้มแซ่บ ต้มเล้ง สบายใจไหมล่ะกวางไม่สบายใจลุยเองนะเนี่ย ฝั่งนี้ไม่ถนัด
ำลูกหนูถอนหายใจไม่ใช่หนู
กวางกวางเห็นทำแล้วอึดอัดว่ะแต่จะลุย
เอาต่อที่เมื่อย
เออเปิดแล้วแป๊บเดียวหน่อยเดียว
มันเที่ยวใช่ไหม
บีต่อ
บ้าเลยจะบาดมือ
เอาลุย
ทำไง
ก็เล่ออกมาแบบนี้ไง
พี่เพยทำอย่างอื่น
อืม
มันเหนื่อย
แล้วอีกหน่อยเดียว
แรงคนแก่ ไหนทำหน้าใหม่ไหมทำใหม่ดิ
หันมา <laughs> อ้าวหลุดแล้ว
อ้าว
เปิดน้ำพี่บี
ได้กินแน่นอนครับวันนี้
ได้กินได้กิน ชาตินี้ได้กินแน่นอนเสร็จแล้วแป๊บเดียว
ยาย่ายิ้ม อ่า
อืม ปลาไม่เลือดเยอะ
เอาแหวกขี้มันออก
อืมมันมีขี้ด้วยเหรอ
นี่แหละ
เอาเอาล้างล้าง
อุ้ย
ลุกสิลูก
ตรงนี้กำลังดี
อ่า
เอาไม่เอาขี้มันออก
แต่ปลาแต่ปลาไม่มีตูดเลย
ไปดู
มันจะเปื้อนไหมนะข้างในนะไปไว้ข้างใน
โอ้ย
โอ้พุงมัน
โอ้ยพี่เว้ยหายใจไม่ออก
ถ้าสดสดทำสดสดเนาะ
ไม่เป็นไรหายใจไม่ออกหนูไม่หายใจอยู่แล้ว ส่งอะไร
ไอ้นี่มาไหมเนี่ยดี ไอ้นี่เกี่ยวกับไอ้นี่ไหมเนี่ย
ไม่เกี่ยวคนละตัว
อ๋อ
มันให้นะ ชิโดโอ้โหใหญ่จังอ่ะ
มามาใครจะซื้อเหล้า
อันนี้เรา หาเองใช่ไหมเนี่ย
แบ่งกันไง นั้นก็ นั้นกิโลนะสามโล
พี่เพย
ยังไงตัง
มา
ชโดสามโล
สองขวด
ตามนั้น
สักสามเถอะ
สอง
มันวิ่งหลายทีเหนื่อยนะ
ก็ก็ผ่ามากี่นี้
หมดแรงเพื่อน
โอ้
ถามบีก็ดิ หนุ่มๆแน่นๆนะ ใช่ไหม
โหตับมันไงมันอะ
ตับตับตับ ไปยี่สุกไปยี่สุกอย่ามาใกล้บี
เดี๋ยวเจิน
คนตั้นไหนวะ เว้ย เย็นวะ แช่ฟิตไว้ หางเปิดนี่เลยบี
มีปอดด้วย
เราถือโทรศัพท์เราต้องอยู่เฉยๆครับถ้าเก่งไม่ได้เก่งได้เดี๋ยวเขาให้จับมีด
อุ้ยตาอุ้ย ดีแตกระเวนแล้วมั้ย
โอ้มาเลย
ถามปุยดิเอาดีไหม ถามดิ
โอ้ทิ้งเถอะ
ใส่ต้มดิ
มีเจือนี่มีเจือนี่โอ้
เรียบร้อยครับท่าน
โอ้ยดีปลา
โชว์นี่ก็ยกขึ้นมาดิ เออก็อย่าไปวาง
ดีมีดี ให้โชว์ดีปลาเนี่ยนะ
อืม
แค่นี้เดี๋ยวบี แล้วทำไงต่อสับ
คืออะไร
ปอดไง
ทิ้ง
ทิ้งไว้ละปอด
มันจะเหมือนในพวก พุงพุงปลาช่อนป่าวะ
อันเดียวกันไหม
เหรอ แล้วก็สับเป็นท่อนเป็นท่อนต้มเปื่อยแล้วก็ใส่ลาบไป
นี่แหละ อันนี้ปอดอันนั้น
นี่แหละของ
อันนั้นอะไรก็ไม่รู้
อืม ขี้
ได้กินเป็นตัว
เพี้ย
นี่ปอด มันขี้ปลาพวกนี้
นี่แหละ
ไม่เอาไฟมาก่อ เตาถ่าน
ไหน
นี่มันตั้งเลยถ่ายคลิป
ทางนี้เลยเหรอ
ก็ถ่ายคลิปเลยต้ม
ทำไง
ไม่ อันนั้นต้มไงต้มหัว ขี้เกียจไหม
ขี้เกียจ
ทำข้างในไม่ใช่เหรอ
เอ้าอันอันนั้นมัน
บีบอกขี้เกียจเหมือนกัน
ทำข้างนอกหรือข้างใน ข้างในมันจะลาบอยู่ข้างในไม่ใช่
เดี๋ยวก็ดีก็แตกใส่ฉันได้เลยท่าน
อ้าวแค่นี้แหละ
เออ
อันนี้ใส่ต้ม
อืม
อืม
มันจะมีเหมาะนะ
อ่ะแค่นี้ก่อน
ต่อตอบกดตัวแดงวะ
stop กดตัว stop ตัวตัวแดงได้แล้วก็กดถูกบี กดตัวแดงเลยมันมีเครื่องหมายถูกข้างบนอ่ะ
บีจัด
จะได้เป็นไง ครับเดี๋ยวนี้มันลาปลากินกันปลายี่สก เดี๋ยวรอน้องสะใภ้ กวางเป็นแม่ครัวคนลาบ นี่ก็มาชมบรรยากาศรอบๆบ้าน อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเพิ่งมาจากกรุงเทพเมื่อวาน ปลายี่สกกิโลหกโล อันนี้ตากล้องเรา สนใจติดต่อได้นะครับโสด เมียมีเมียพี่ต้องมา ถ้าเมียไม่มาก็เพราะไม่มีเมีย ตรงนู้นก็เป็นนาข้าวนะครับ กำลังงามเดี๋ยวจะไปรีวิวให้ดูอีกที ยกกระแบงไหนไปยกมา เอามีดไปเลยดิเอามีดเอาเขียงด้วย
เอาใบก็หมดเหรอ ใบไม่หมด
เอาเขาใส่มีดใส่นี่ไปดิ จะถือหลายเที่ยวทำไม ทำข้างในหรือข้างนอก อันนี้ก็เป็นห้องครัวของเรานะครับ ที่เราจะใช้วิธีประกอบอาหาร บ๊ายบาย เสียปุ้ยเสียปุ้ยขายแพะได้แสนเก้าเมื่อวานนะ ขั้นตอนต่อไปก็สับลาบ ก็มีสมาชิกในองค์กรของเรา
องค์กร
องค์กรเนี่ย
องค์กรเราเราอยู่กันเป็นองค์กรครับ
เป็นองค์กร อือหือตอนแรกมันดึงออกนะกลาง
เออใช่
มาสเตอร์เชฟ
อืมแล้วมีดเถือ
ดึงไม่ออก
แล้วแต่ทิศเถอะ เรากิน
ดูดิ
เรากินเองแล้ว
เนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ย
สับเลยสับเลย แต่กลางใหญ่อยู่เองนะ ดีบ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 ีเขียงดาวยิ่งเป่งเลย
อืม
ล้างเอาสกอตไบรท์ขัดวะ
มีเขียงอื่นเปล่า
สกอตไบรท์ขัดเอา
ดูเกี่ยวก็มีมี
ระหว่างที่ไปหาเขียงก็เดี๋ยวเดินพาดูบรรยากาศรอบๆนะวันนี้ก็ ตกเย็นมาก็ นั่นแหละนะครับหาแนวแก้กันครับนี่เป็นบรรยากาศรอบๆบ้านเรา ตรงนี้จะเป็นทุ่งนาข้าวกำลังออกรวง น้ำท่วมไปอยู่ สามวันนึกว่าจะไม่ได้ผล ก็ได้ผลผลิตอยู่ครับ อันนี้ก็เป็นสวนของพี่ชายพี่สะใภ้เจ้าของโครงการโคกหนองนาโมเดล อันนี้ก็เป็นที่พักอาศัยของเรา ไม้บ้านไม้ทองทั้งหลังครับ เพิ่งจะเสร็จ งบประมาณก็ เกือบเกือบสี่ล้านมั้งรวมค่าช่าง ข้างหลังนี้ก็เป็นป่าอ้อยนะครับผม เอ้ยป่ากล้วย กล้วยกล้วยหลายพันไม่รู้มีพันอะไรมั่ง มีกล้วย นี่ก็น้ำท่วมเหลือเท่าที่เห็นเนี่ยกล้วยหอมทองนะข้างหลังก็จะตรงนี้จะเป็นคลอง หลังแนวป่ากล้วยจะเป็นคลองที่ไปได้ปลามา คลองน้ำสงที่พอดีน้ำท่วมน้ำมา น้ำท่วมก็ท่วมถึงบริเวณนี้เลยครับ ริมนี่เลยออกไม่ได้เลยบ้านผมอยู่หลังเดียว ครับก็ขอฝากช่องด้วยนะครับชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อย ช่อง My Mook Channel บรรยากาศดีข้างหลังเป็นเขาสมโพธินี่ก็ประมาณ บ่ายสามโมงเย็น อันนี้อันนี้เขาตำบล ยอดเขาโดนระเบิดหินเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดู ตากล้องของเรา สับปลา เสาทุกต้นแน่นเปี้ยต้มเลอเลย สิบหกต้นกี่ต้นนะบีเสาเนี่ย เสากี่ต้น
ยี่สิบมั้ง
ฮะยี่สิบเลย
ฮะ
รวมเสาหน้าบ้านด้วยเหรอ
รวมไหมล่ะ
โอเค
อืม
ดาราหน้ากล้อง
อืม
ดำไหม โอ้รอก่อน นี่ห่างกันสาม ห่างแล้วครับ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  สั่นไม่ได้นอนนะ
นอนดึกไงเมื่อคืน
ก็เฝ้าสโมสรนั่นคืนน่ะ
อ๋อ
ตีสามกว่า
แม่ มีตังค์สักหน่อยนะโตสนุกมาตั้งสักตัวนี่
ดีเลย
มันจะเพลินมากเลยแหละ
ไม่ชอบไม่ชอบแล้วทุกวัน
ยังชอบอยู่นะดูว่ายังชอบอยู่
เมื่อ จริงๆก็ครับ กูแทงกูแทงไม่เงียน อยากดันก็ลง เมียไม่มาเนี่ยนะ ถ้าเมียมาเนี่ย มันก็ทำนะ อะไรก็ได้ เอออะไรก็ได้แต่มันใส่ปลา ที่มันใส่ปลาได้ ล้างปลา แล่แล้ว อุ้ย นี่แล่แล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวส่วนนี้จะต้มแซ่บ มันล้างก่อน ถอยหนูถอยหนู ท่าแล้วเนี่ย ไม่ได้ก็ถอยแล้ว มีดคม ไปหนึ่ง
วันค้า โคตรนาน
อ่ะทำไมแม่ค้าขายของเร็ว แม่ค้าขายเร็ว พอแล้วมั้งนี่มันเหลือเยอะ เอาไปสักก่อน หน้าก้อยเป็นเนาะ ให้ท่านผู้ชมเขาดูด้วย โอ้นี่คือ ใครฟังเป็นแขก
นู่น ดูหนังอินเดียเลย ติดหนังอินเดียบ้าหรอ
<laughs> ไอ้ปุ้ยอะ หรือลูกมัน
เขานั่น จะย่ามจะดูอะไร
อ่ะเอาย่านไปไม่แน่นอยู่
อืม
ยังยัง
หลงอะไรไม่รู้นะ
<laughs> มันต้องมีนะตามวัย มันจะแปลกๆแต่ละคนจะไปว่าเขาต่อไปก็คิวเรา มันจะเป็นแบบแปลกๆ
ดูหนังอินเดีย
จากกีดูไก่อย่างเดียวนะตีไก่ชอบดูเย อันนี้อันนี้ครึ่งตัวแผ่นนี้ครึ่งตัวเด้อเนี่ย หน้าก้อยเนาะ ไม่ได้เลาะหนังหรอก หนังมันเหนียว เหนียวเราตับยาก เอาแล้วดีไม่ต้องเรียนแล้ว เละก็ไม่ดี เรายังไม่แก่เข้ากัน
มะมะละกอปุ้ยในกี่เดือนมา
ต้องถามเจ้าหน้าที่
ปุ้ย
ดูแลองค์กร
มะละกอกี่เดือนแล้วเนี่ย ปลูกห้องครับปลูกกล้วยไหม นี่เท่าไหร่แล้วหกเจ็ดเดือนได้ไหม
โอ้ยไปถึงล็อก
ปลูกในพฤษภา เอาหกเจ็ดเดือนได้หรือ
ไม่ถึง
กำลังคิดว่าฉีด ใส่ปุ๋ยฉีดยาก็ไม่ใส่ปุ๋ยฉีดยาเนี่ย ต่างกันมากไหมหรือว่าเพราะว่าพอถึงเวลา
อ๋อ
พอถึงเวลาของมันเนี่ย
อืม
คือพันธุ์นี้มันก็จะออกดอกออกลูก
ฮอลแลนด์เหรอ
เออ
ใครปลูกเยอะพี่รัตเหรอ
ไอ้รัด
เยอะ ได้วิ่งไหมล่ะ
มันออกรถมาแล้ว
เนี่ยเห็นอยู่คันขาวปะ
เออ
คอกอะ
เออนั่นแหละ
ไม่ลงทุนออกรถเลย
ก็ไปวิ่งกับเท่าแก่เขาก่อนไงของตัวเองยังไม่ออก
เออเรามีเรามีของเราด้วยใช่ไหม
นำมีของเราด้วย
อ๋อเขาวิ่งของคนอื่นอยู่
เออก็จะวิ่งของเท่าแก่ที่เราซื้ออ้อยไอ้ซื้อมอเรานี่แหละ
อ๋อ พอดีได้ค่างวด
ไม่น่าไปว่าเขาเลย <laughs> คิดออกไหม
ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนก่อนตัดสินใจ
<laughs> พูดว่าใครเท่าตัวทุกที เรื่องจริงจริงๆเลย
เสร็จแล้วเหรอ
ฟางมะละกอนี่กี่เดือน กล้วยกี่เดือน อ้าว
ปลูกอย่างเดียวไม่เป็นสาม
เออ
ประมาณ
มันเป็นของเด็ก ผู้ใหญ่ใช้ไม่ได้นะผู้ใหญ่
ก็มีรายการเติมน้ำลำไยกันนิดหน่อยนะครับ
ผู้ชายก็ใช้ได้ผู้หญิง
ขาดไม่ได้ครับ
ก็ ที่ไร่ของของไอ้รัฐมันก็ออกลูกประมาณนี้แหละประมาณขวดเอ็มร้อย น้องๆขวดเอ็มร้อย
อืม
นี่ก็ออกลูกแล้ว แสดงว่า
เขาได้เที่ยวอะไรวิ่ง
สามพัน
โอ้ต่อเที่ยวนะ
ต่อเที่ยว
ไปไหนเนี่ย
สิบเมือง
ตลาดสี่มุมเมือง
กรุงเทพ เอ้าเอ้า
ก็หันไปทางนู้นตี นะเออนะก็ตั้งกล้องอย่างนั้นสิ
มันจะเป็นอย่างนี้ลุงมน
ครับ
อ๋อว่ากันนี้
โอ้สวยสวยสวย
อย่างนั้น
เดี๋ยวไปใส่น้ำอีก ไปใส่น้ำข้างหลังบ้านดีกว่า ข้างหลังบ้านนี้เรา
วิ่งทุกวันไหม
เอ่อน่าจะเกือบทุกวันเพราะมันเกือบสองร้อยไร่อ่ะ
อือหือสบายเลยเนาะ ชิลเลย
อ๋อเมื่อวานออกไปสามคัน เอ่อนี่ก็มีอยู่เก้าเก้าคันไง
อ่านี่ก็สับเสร็จแล้วครับได้ขนาดนี้ นี่ตัว อ่ะยกไปให้แม่กวาง หลานสาวใช้ง่ายดีครับ
อุ้ยมึงดูหนังแขกหนังอินเดียเหรอวะ